การประกาศปิดโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ของบริษัทชั้นนำระดับโลกในสหรัฐอเมริกา หลังจากพบพนักงานในโรงงานติดเชื้อโควิด -19 ก่อให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเนื้อสัตว์ที่บริโภคในชีวิตประจำวันว่าปลอดภัย 100% หรือไม่ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาระดับแนวหน้าของประเทศ อย่างศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาให้ความกระจ่างในทุกประเด็นให้กับทุกคน เชื้อไวรัสโควิด -19 สามารถติดต่อจากคนสู่สัตว์หรือสัตว์สู่คนได้หรือไม่
การศึกษาในจีนเนี่ยบอกได้อันหนึ่งก็คือว่าไวรัสตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถติดได้ในสัตว์ตระกูลฟีไลน์หรือแมวเนี่ยได้ดีกว่าสุนัข แต่ไม่มีหลักฐานเลยนะครับว่าสัตว์เหล่านี้เป็นแหล่งรังโรค แล้วก็ไม่มีหลักฐานเลยว่าจากสัตว์เหล่านี้แพร่กระจายมาสู่คนได้ บอกได้เลยว่าในหมูในไก่ในเป็ดไม่ติดเชื้อโรคนี้ครับ
การระบาดของโควิด -19 มีผลต่อเนื้อสัตว์หรือไม่
ปกติการทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ เรารับประทานอาหารที่ปรุงสุกแล้ว เพราะฉะนั้นอาหารเนื้อสัตว์ทั้งหลายแหล่ ถ้าเราทำถูกวิธีจะปลอดจากเชื้อโควิด -19 แน่นอน สัตว์ในปศุสัตว์เกือบทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่มีหลักฐานเลยว่าจะมีไวรัสตัวนี้ไปอยู่
เราควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้การบริโภคเนื้อสัตว์มีความปลอดภัย
สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงอย่างเดียวก็คือเรื่องของความสะอาด เพราะเรารู้ว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้มันขับถ่ายจากผู้ป่วยออกมาในทางเดินหายใจ เช่นมีไอมีจามเป็นฝอยละอองออกมา เพราะฉะนั้นในอุตสาหกรรมทางอาหาร บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับทางอาหาร เราจึงเน้นของเรื่องความสะอาด เรื่องล้างมือ ถ้ามันทำความสะอาดล้างมือแล้วเนี่ยโอกาสที่เชื้อตัวนี้จะไปปนเปื้อนอยู่ในอาหารก็ไม่มี ถึงแม้จะติดมานิดๆหน่อยๆ ถ้าเราทานอาหารสุกก็ไม่มีอีกเช่นกัน
เกษตรกรหรือผู้ประกอบการปศุสัตว์และแปรรูปอาหารควรมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างไร
มาตรการอันแรกเนี่ยนะครับ ในกลุ่มเกษตรกร หรือกลุ่มที่เกี่ยวกับเตรียมอาหารทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ เราจะต้องดูตัวเรานะครับว่าถ้าเราเจ็บป่วยนะครับ หรือมีไข้ก็ไม่ควรไปปฏิบัติภารกิจอันนั้น เช่นว่าไปอยู่ในลายของการผลิตอาหาร โดยหลักการทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าทุกคนแข็งแรงดีนะครับ ก็ปฏิบัติภารกิจแบบปกติ
กรณีตรวจพบผู้ติดเชื้อในโรงงานแปรรูปอาหาร ควรดำเนินการอย่างไรเพื่อความปลอดภัยของพนักงานและกระบวนการการผลิต
ในกรณีที่พบผู้ป่วยในโรงงานแน่นอนนะครับเราคงจะต้องหาผู้สัมผัสใกล้ชิดเพื่อแยกหรือควอรันทีนหรือเก็บตัวเพื่อไม่ให้โรคนี้ระบาดกับพนักงานคนอื่นสิ่งต่อมาที่จะต้องกระทำก็คือว่าการทำความสะอาดในพื้นที่ที่บุคลากรผู้นั้นทำงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคงจะต้องปิดโรงงานเป็นบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรที่ทำงานอยู่เพื่อทำความสะอาด1วันครับ
วิธีการป้องกันโรคโควิดทั้งในฟาร์มและโรงงานแปรรูปอาหารเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคในช่วงฤดูฝนที่ใกล้จะมาถึงในเร็ววันนี้
ที่ผมทำการศึกษาวิจัยใน10ปีเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับว่าโรคทางเดินหายใจไม่ใช่โควิด -19 ทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น RSV หรือโรคทางเดินหายใจ จะระบาดมากในคนไทยประเทศไทยเราเนี่ยในฤดูฝนเพราะฉะนั้นในฤดูฝนนี้เราจะต้องเตรียมตั้งรับแบบเข้มแข็งกว่าปกติเพราะว่าในช่วงนั้นเราจะรู้เลยว่าโรคจะแพร่กระจายได้ง่ายแล้วในตอนนั้นเนี่ยถ้าป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจจากเชื้อตัวอื่นเราจะแยกยากมากเป็นโควิดหรือไม่ใช่โควิดฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีที่เราจะต้องระมัดระวังมากกว่าทุกปี
สุดท้ายแล้วเพื่อให้พวกเราทั้งประเทศสามารถก้าวผ่านโรคร้ายนี้ได้คุณหมออยากจะบอกอะไรถึงประชาชนบ้าง
สิ่งที่อยากฝากที่สุดก็คือเรื่องของระเบียบวินัย นะฮะและคำแนะนำต่างๆแต่ผมก็มีความเชื่อมั่นว่าคนไทยเรานี่นะครับที่เราให้คำแนะนำตั้งแต่การดูแลสุขอนามัยรับประทานอาหารที่สุกนะครับแล้วก็เรื่องของการล้างมือการอะไรต่างๆเนี่ยคนไทยทำได้ดีแล้วก็พอมาบอกว่าให้มี social distancing ให้กำหนดระยะห่างนะเป็น physical distancing เนี่ยนะครับระหว่างบุคคลถ้าคนไทยทำได้มากกว่า 90% และมีระเบียบวินัยเคร่งครัดเรามีความเชื่อมั่นเลยนะครับว่าความสูญเสียของเราไม่ว่าทางเศรษฐกิจสังคมจะน้อยกว่าในประเทศทางยุโรปและอเมริกาแน่นอนครับ